ฟาบริซิโอ ฮานดราเด แชมป์โลก ONE MMA รุ่นแบนตัมเวท เตรียมกระโดดข้ามสายหวังสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์โลก 2 ชนิดกีฬาปะทะกับโจนาธานเฮกเกอร์ตี้แชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นเดียวกัน โดยมีตำแหน่งแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทที่ว่างอยู่เป็นเดิมพันในศึก ONE Fight Night 16 ที่จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราในช่วงเวลา prime time อเมริกา ซึ่งตรงกับเวลา 7 นาฬิกาของวันเสาร์ที่ 4 พฤศจิกายน 2566 โดยฟาบริซิโอนั้นเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกในฐานะสุดยอดนักกีฬาการต่อสู้แบบผสมผสาน MMA ผู้ไร้พ่าย โดยสามารถขึ้นไปนั่งบัลลังก์ของรุ่นได้สำเร็จจากการระเบิดฟอร์มไล่ถลุงเอาชนะ TKO จอห์นเลนิเคิลนักสู้เพื่อนร่วมชาติไปแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในศึก ONE Fight Night 7 เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่หากมองย้อนกลับไปก่อนที่ฟาบริซิโอจะเข้ามาเซ็นสัญญากับ ONE ในปี 2563 และโด่งดังในฐานะนักกีฬา MMA ผู้ไร้พ่ายนั้น นักสู้จอมซ่าจากบราซิลรายนี้ เข้าสู่เส้นทางศิลปะการต่อสู้โดยการฝึกมวยไทยเป็นอย่างแรกก่อนจะเดินสายตระเวนแข่งขันในกติกาคิกบ็อกซิ่งและมวยไทยไปทั่วเอเชีย และมีสถิติการขึ้นชกทั้ง 2 กติกาในระดับอาชีพมาถึง 43 ไฟต์ด้วยกัน โดยล่าสุดทางด้านของซ้ายดาราตะวันฉายแชมป์โลกขวัญใจชาวไทยได้เปิดเผยว่า ตนเองเคยเห็นฝีไม้ลายมือในกติกาคิกบ็อกซิ่งของฟาบริซิโอที่เรียกได้ว่าไม่ธรรมดามาแล้วด้วยตาตัวเอง ในรายการวู่หลินฟงเวิลด์คัพ 2562 ที่ประเทศจีน ซึ่งทั้งสองต่างลงแข่งขันในรุ่นเดียวกัน แม้ไฟต์นี้แฟนกีฬาการต่อสู้หลายคนจะมองว่าฟาบริซิโอคงคุ้นเคยแต่การสู้ในเกมนอน และคงยากที่จะปราบเฮกเกอร์ตี้ที่ผ่านประสบการณ์มวยไทยมามากกว่า แต่ตะวันฉายขอมองสวนกระแส โดยเชื่อว่าคู่นี้มีอะไรที่สามารถเกิดขึ้นได้ เพราะทางฝั่งของฟาบริซิโอแม้จะเป็นรองเรื่องฝีมือ แต่มีความดีที่ความหนักของอาวุธมาทดแทน โดยบทสรุปสุดท้ายของการพบกันระหว่างฟาบริซิโอและเฮกเกอร์ตี้จะออกมาหน้าไหน ใครจะได้เข็มขัดแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทที่ว่างไปครอง และจารึกชื่อตัวเองในฐานะแชมป์โลก 2 ประเภทกีฬา ลงบนหน้าประวัติศาสตร์ของ ONE แฟนกีฬาการต่อสู้พันธุ์แท้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ทั้งนี้สามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์และติดตามข่าวสารอัปเดตของศึกนี้ได้ที่โซเชียลมีเดีย ONE ทุกช่องทาง